นะครับสำหรับตัว smoother นะครับจะมีตัวปรับตั้งคลัตช์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะข้างบนเป็น fast นะครับข้างล่างเป็น slow นะครับ fast เนี่ยนะครับถ้ามาอยู่ตำแหน่งกลางเนี่ยกดขึ้นไปเนี่ยน่าจะ 2 ครั้งนะครับแล้วก็หรือว่าอยู่ตำแหน่งกลางเนี่ยถ้าจะ slow เนี่ยนะครับก็กดได้ 2 ครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด fast ไปให้อยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดแล้วกันนะครับแล้วผมเข้าเกียร์ D นะครับบอกง่ายๆการออกตัวคือเวลาที่เราเร่งเนี่ยนะฮะเนี่ยเราแตะเร่งเร่งปั๊บเนี่ยรถมันถูกกระชากออกไปแล้วนะครับมันถูกกระชากออกไปแบบว่าเรียกว่าคลัตช์ไวนะครับอีกทีนึงเดี๋ยวผมลองแบบ slow นะผมกดลงมา 1 2 ทีตอนนี้อยู่ตำแหน่งกลางนะครับผมลงอีก 2 ทีนะครับตอนนี้อยู่ตำแหน่งล่างสุดแล้วผมจะลองออกตัวเหมือนเดิมนะครับเมื่อเราออกตัวเนี่ย นี่ไง จะเห็นได้เลยว่าผมเนี่ยต้องเหยียบคันเร่งเข้าไปเรียกว่าถ้าเป็น fast นะเหยียบคันเร่งเนี่ยนิดเดียวปล่อยเท้าออกจากเบรกเนี่ยวิ่งเลยแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ slow เนี่ยต้องเติมคันเร่งเข้าไปนิดนึงรถถึงจะเริ่มออกตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่ความเหมาะสมของงานยังไงลองปรับเล่นดูนะครับสำหรับตัวปรับตั้งคลัตช์ในเกียร์ smoother ครับ